สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เด้ออีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนูลาบหมูนะครับ ลาบหมูคั่วนะครับ สูตรเหนือนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างเครื่องในนะครับ ไส้ตับหัวใจม้ามนะครับ ไว้นะครับ ต่อมาเราก็มาหั่นตะไคร้ข่านะครับ ใบมะกรูดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อให้น้ำใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ใส่เครื่องในลงไปนะครับ ไส้ม้ามหัวใจแล้วก็ตับนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลาบหมูกันนะครับ ลาบหมูให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เลือดลงไปนะครับ อันนี้เราใส่เลือดเพื่อไม่ให้เวลาลาบไม่ให้ติดมีดนะครับ หมูไม่ติดมีดนะครับ และเพิ่มสีสันของเนื้อหมูให้สวยงามนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าคนไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เขาแถมมาเลือดก้อนเราก็ใส่นะครับ ลาบให้ละเอียดนะครับ ต่อมาเราก็มาเตรียมต้นหอมผักชีแล้วก็ผักไผ่สะระแหน่นะครับ แล้วเราก็เครื่องในที่ต้มมาใส่จานให้พักไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หั่นนะครับ หั่นตับ หั่นหัวใจ หั่นม้ามนะครับ แล้วก็หั่นไส้นะครับ แล้วก็มีมันด้วยนะครับ มันหมู เราก็ต้มไปด้วยนะครับ ไส้นี้เราก็จะหั่นเฉียงๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาคนลาบกันนะครับ เลือดใส่ลงไปกับพริกลาบนะครับ นี่พริกลาบสูตรเหนือนะครับ คนลงไปกับเลือดนะครับ พริกลาบเหนือจะหอมเครื่องเทศสมุนไพรนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่เราต้มมาใส่ในกะละมังคนลาบนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้น้ำพริกกับเลือดเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยหมูสับที่เราลาบไว้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ให้มันเข้ากันดีๆเลยนะครับ เราก็ใช้ถุงพลาสติก ใส่ถุงมือนะครับ แทนถุงมือนะครับ แล้วก็ขยำขยำให้หมูกับพริกลาบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วเราก็ขยำอีกรอบนึงนะครับ ให้เนื้อหมูกับน้ำพริกลาบเข้ากันนะครับ ตามด้วยเครื่องในที่เราหั่นไว้นะครับ แล้วก็ยำให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ อันนี้เราใช้เครื่องในเยอะๆนะครับ อร่อยดีนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเขาทำขายเขาจะใส่เครื่องในนิดเดียวนะครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักไผ่หอมด่วนหรือสะระแหน่นั่นเองนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ให้เข้ากันเสร็จแล้ว ก็จะทานเป็นดิบก็จะทานได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะลาบคั่วนะครับ เราก็จะคั่วให้สุกนะครับ กระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมไปนิดหน่อย แล้วก็เอาหมูที่เราคนไว้ลงนะครับ คั่วให้สุกนะครับ ก็เสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟทานกับผักต่างๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลาบหมูคั่วแบบเหนือๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ